นกยักษ์ดึกดำบรรพ์กับขนาดตัวที่น่าสะพรึงกลัว สวัสดีครับพบกับผมในช่องเสียงปักษา ในคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนมารู้จักกับเจ้านกอาร์เจนทาวิสคุณรู้หรือไม่ว่า เมื่อนานมาแล้วโลกของเราเคยมีนกยักษ์น่าอัศจรรย์ชนิดหนึ่งอยู่ เจ้าสิ่งมีชีวิตชนิดนี้มีขนาดใหญ่โตอลังการ และน่าทึ่งเอามากๆ สิ่งสิ่งนั้นก็คือเจ้าอาร์เจนทาวิสหรือชื่อเต็มๆของมันก็คืออาร์เจนทาวิสแม็กซิเฟนมันได้ชื่อว่าเป็นนกบินได้ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา มันเป็นนกที่มีชีวิตอยู่ในราวๆหกล้านปีก่อน มันเป็นนกที่มีน้ำหนักที่มาก และมีปีกที่กว้างเกือบเจ็ดเมตร หรือถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพ มันมีขนาดพอกับเครื่องบินเล็กอย่างเซนนาหนึ่งห้าสอง คำถามก็คือเจ้าอาร์เจนทาวิสใหญ่ที่สุดจริงๆหรือไม่ เจ้าอาร์เจนทาวิสหรือชื่อเต็มๆที่เรียกว่าอาร์จินทาเฟสแมกนิซินเฟนมันเป็นสมาชิกของนักล่าที่สูญพันธุ์ไปแล้ว ซึ่งเรียกชื่อว่าเทสลาทอมนิก และพวกมันยังเกี่ยวข้องกันกับนกกระสาและนกแร้ง ซึ่งเป็นนกในโลกใหม่ เช่นแร้งทอร์กี้และแร้งคอนทรอ แม้ว่าเราจะเอาเจ้าอาร์เจนทาวิสมาเทียบกับแร้งแอนลิส ซึ่งเป็นนกบินได้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ยังไม่สูญพันธุ์ณเวลานี้ เจ้าอาร์เจนทาวิสก็ยังหนักและใหญ่กว่ามากทีเดียว เจ้าอาร์เจนทาวิสมันไม่เหมือนกับนกสมัยใหม่น้ำหนักของมันไม่ได้เบาเลย และที่สำคัญกระดูกของมันก็ไม่ได้กลวง และเท่าที่รู้มา มันสามารถหนักได้ถึง เจ็ดสิบ กิโลกรัม ด้วยเหตุที่ว่ามานี้ มันจึงทำให้นักวิจัยสงวนมึนงง ในเรื่องที่มันสามารถบินได้ ทั้งๆที่มันมีขนาดใหญ่และหนักเอามากๆ เมื่อเราเอามันไปเทียบกับนกสมัยใหม่ แต่เรานักวิจัยคาดว่าเจ้านกอาร์เจนทาวิสน่าจะมีวิธีบินที่คล้ายกันกับนกเกตโคลริบัตตาดซึ่งเป็นนกที่บินได้ที่หนักที่สุดอีกหนึ่งชนิดที่ยังไม่สูญพันธุ์ โดยที่นกชนิดนี้สามารถหนักได้ถึง สิบแปด กิโล แถมยังเคยมีรายงานว่าพบเจ้านกชนิดนี้ที่หนักถึง สี่สิบ กิโล แต่มันก็ไม่ได้มีหลักฐานที่แน่ชัด และวิธีบินของนกชนิดนี้ต้องการระยะวิ่งค่อนข้างไกลก่อนที่จะสามารถบินขึ้นได้ แต่ถึงอย่างนั้นเกตโคริบัตตาดก็ยังเบากว่าเจ้านกอาร์เจนทาวิสมากมายนัก แล้วเอาจริงๆเจ้านกอาร์เจนทาวิสใหญ่ที่สุดในโลกจริงหรือไม่ เนื่องจากเจ้านกอาร์เจนทาวิสเป็นนกโบราณที่สูญพันธุ์ไปแล้ว ข้อมูลเกี่ยวข้องทุกอย่างเกี่ยวกับนกชนิดนี้ จึงเกิดขึ้นจากการอุปมาอุปไมย ซึ่งมาจากหลักฐานเพียงไม่กี่ชิ้น โดยครั้งแรกนกสายพันธุ์นี้ถูกอธิบายว่า มีขนาดปีกที่กว้างประมาณ เจ็ดจุดห้า ถึง แปด เมตร แต่ล่าสุดมันก็ถูกอธิบายใหม่และลดขนาดลงเหลือประมาณ ห้าจุดศูนย์เก้า ถึง หกจุดห้า เมตร และค่าขนาดตัวของมันที่ยอมรับได้ในปัจจุบัน สำหรับขนาดของเจ้านกอาร์เจนทาวิส ปีกของมันจะกว้างประมาณ ห้าจุดศูนย์เก้า ถึง หกจุดห้า เมตร หรือ สิบหก ฟุต แปด นิ้ว ถึง ยี่สิบเอ็ด ฟุต สี่ นิ้ว พื้นที่ปีกของมันจะมีประมาณ แปดจุดหนึ่งหก ตารางเมตร หรือประมาณ แปด สิบเอ็ดจุดสาม ตารางฟุต ความยาวลำตัวของมันจะอยู่ประมาณ สามจุดห้า เมตร หรือราวๆ สิบเอ็ด ฟุต หก นิ้ว ความสูงของมันจะอยู่ราวๆ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดแปด เมตร หรือประมาณ สี่ ฟุต สิบเอ็ด นิ้ว ถึง ห้า ฟุต สิบเอ็ด นิ้ว น้ำหนักของมันจะอยู่ที่ราวๆ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบสอง กิโลกรัม หรือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ปอนด์ แต่ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หรือคริสตศักราช สองพันสิบสี่ ได้มีการอธิบายถึงสัตว์ปีกชนิดอื่น มันคือเจ้าเบโลโกนิกเซรัสซี มันคือนกที่มีปีกกว้าง เจ็ดถึงเจ็ดจุดสี่ เมตร ซึ่งแน่นอนครับมันก็กว้างกว่าเจ้าอาร์เจนทาวิส มันได้รับการอธิบายใหม่แต่ดูเหมือนว่าเจ้าอาร์เจนทาวิสจะยังหนักกว่าเจ้าเบโลโกมิสอยู่มากเลยทีเดียว โดยจากคำอธิบายได้บอกไว้ว่าเจ้าอาร์เจนทาวิสนั้นหนักได้มากถึง เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบสอง กิโลกรัม ในขณะที่เจ้าเบโลโกนิสจะหนักเพียง ยี่สิบสองถึงสี่สิบ กิโลกรัม ส่วนเจ้าแร้งแอริสนั้น ซึ่งเป็นนกขนาดใหญ่ที่สุดในโลกณเวลานี้ที่ยังคงไม่สูญพันธุ์ มันจะมีปีกกว้างอยู่ที่ สามจุดสาม เมตร และมีน้ำหนักอยู่ประมาณ สิบห้า กิโลกรัม มันมีเรื่องที่น่าสนใจอยู่อีกอย่างสำหรับแร้งแอริสคือ มันเป็นนกที่มีสถิติการบินไกลได้มากถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร และสิ่งที่ผมบอกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร เจ้าแร้งแอริสนั้นมันกระพือปีกเพียงแค่ครั้งเดียว สรุปกันให้ฟังแบบคร่าวๆนะครับ หากเป็นเรื่องความกว้างของปีก เจ้าอาร์เจนทาวิสนั้นอาจเล็กกว่าเจ้าเบลาโกนิก แต่ก็ยังหนักกว่ามากเลยทีเดียว และดูเหมือนว่าเจ้านกอาร์เจนทาวิสจะมีแนวโน้มเหมือนนกมากกว่าเจ้าเบลาโกนิก ถ้าในกรณีที่เราให้นกที่หนักที่สุดเป็นนกที่ใหญ่ที่สุด ผู้ชนะก็คงต้องเป็นเจ้าอาร์เจทาวิส เพราะมันหนักที่สุดในบรรดานกทุกชนิดที่เรารู้จักแน่นอน แต่ถ้าหากนับเรื่องความกว้างของปีก ก็คงต้องยกให้เจ้าเบลาโกนิก แต่ยังไงก็ตามเจ้านกทั้งสองชนิดนี้ก็ได้สูญพันธุ์ไปแล้ว คำอธิบายทั้งหมดเกี่ยวกับนกทั้งสองชนิดนี้ จึงมาจากการอุปมาอุปไมย แน่นอนว่าในอนาคตอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในทฤษฎีที่มีหลักฐานใหม่เพิ่มขึ้นมา ทุกคนรู้สึกอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเจ้านกที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยรู้จักกันมา ถ้ามันยังไม่สูญพันธุ์ไปและยังมีชีวิตอยู่ในยุคของเรา มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างและเป็นแบบไหน ถ้าทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเราช่องเสียงปักษา และเราจะนำคอนเทนต์ใหม่ๆมาให้ทุกคนได้รับชมกัน ไม่ว่าจะเป็นนกสวยๆสัตว์แปลกๆจากทั่วทุกมุมโลก สัตว์เลี้ยงแปลก สัตว์เลี้ยงทั่วไป หรือว่าจะเป็นสัตว์ที่หายาก เราก็จะเสาะแสวงหาทุกข้อมูลมาให้ทุกคนได้รับชมกัน สุดท้ายนี้ถ้ามีข้อมูลส่วนใดผิดพลาดหรือตกหล่นประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ